กำลังใจให้เจ้าเงาะด้วยนะครับ เจ้าเงาะจะ ขุดหน่อไม้ไปให้กับนายแม่นะครับผมมาดูกันครับ ว่าจะเป็นยังไงครับผม มาครับมาครับ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับผม หน่อนี้ครับ โอ้ย วันนี้มืดฟ้ามืดฝนนะครับผมมาดูเจ้าเงาะเราจะเปียกหรือเปล่าครับผมเป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ มาดูกันครับ ว่าเจ้าเงาะจะได้หน่อไม้เท่าไหร่นะครับผม ดูกันครับ โอ้โหนี่ครับผม หน่อสวยๆทั้งนั้นเลยครับผม วันนี้มืดฝนแล้วนะครับผมไม่รู้จะตก ตอนไหนนะครับไม่รู้เจ้าเงาะจะเปียกหรือเปล่าครับผม ดูกันครับ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ นะครับ เจ้าเงาะเรา จะพาไปขุดหน่อไม้กับนายแม่นะครับ ดูครับผม หน่อใหญ่ครับเป็นกำลังใจให้เจ้าเงาะด้วยนะครับ มาครับตามเจ้าเงาะมานะครับผม มาดูหน่อต่อไปครับ ว่าจะเป็นยังไงครับผม มาครับ ดูกันครับ เจ้าเงาะเราจะพิชิตหน่อไม้ได้สักเท่าไหร่นะครับวันนี้ มา ดูหน่อต่อไปครับผม ว่าจะเป็นอย่างไร ตั้งตรงไหนเลยครับ ตั้งตรงนี้นะครับผม มาดูกันครับ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ หาที่ตั้งกล้องก่อนนะครับผม โอเค ตั้งได้หรือเปล่าครับตรงนี้ ดูกันครับ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ ว่าเจ้าเงาะจะขุดหน่อไม้ได้หรือเปล่าครับผม ดู ตั้งกล้องก่อนนะครับ โอ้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 ล้ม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  ดูครับ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ เดี๋ยว ตัดตรงนี้ออกก่อนนะครับผม โอเคครับ ตั้งใหม่ครับผม เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ ตั้งกล้องใหม่ก่อนนะครับ โอเคครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับผม เจ้าเงาะจะเอาหน่อนี้ได้หรือเปล่าครับผม ดูครับ โอ้โห เหงื่อไหลเข้าตาเลยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ วันนี้มันไม่มีแสงนะครับภาพมันก็เลยมืดๆหน่อยนะครับผมพี่ๆ เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วย เดี๋ยวเจ้าเงาะเสร็จภารกิจนี้ก็จะไปตัดลองกองนะครับผม โอ้โห มาดูกันครับ ว่าเจ้าเงาะ โอ้โห ดูกันครับ ว่าหน่อใหญ่แค่ไหนนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วย ร้อนครับผม ทิ้งนะครับตัวที่มันแก่ ที่มันแก่เราก็ต้อง ตัดทิ้งนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องพาให้มันหนักรถนะครับผม กำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับดูกันครับ นี่ครับผม ดูครับ นี่เป็นไงครับ สองหน่อเบ้อเร่อเลยครับผมนี่ครับผมเป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ